สวัสดีค่ะ <laughs> แล้วก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็อยู่กันสามคนเนาะ น้องดาว น้องเคส แล้วก็พี่ลัคกี้นะคะ นี่ยังล่ะ เอาซิซูเซตที่ละหนู โอ้ย วันนี้เราเดินทางไปไหนกันฮะ
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีนะคะ มื้อนี้เราไปเลาะกันทางอุบล
วันนี้เราจะไปเที่ยวลาว
ไปเที่ยวลาว โอ้ ประเทศลาว <laughs> เราจะไปลาวใช่ไหม
อุ้ย คำขวัญประจำปีนี้อิหยังวะ
ห้องไผ ห้องอุบล
ราชธานี
อุบลราชธานี จักเด้อ คนยโสเด้อนี่นะ <laughs> มื้อนี้มากันสามคนค่ะ มาส่งพี่ลัคกี้กลับบ้านนะคะ พี่ลัคกี้จะไปทำงานเนาะ กลับบ้านทำงานจ้า ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวยโสธรได้นะคะ ตอนนี้เราเดินทางออกมาแล้วฮอด ออกจากอำนาจแล้วจ้ะ
วันนี้เราจะไปรับน้องใหม่กลับบ้านอีก
น้องใหม่อีกแล้ว น้องใหม่บ่อยๆ น้องใหม่ดูเสียงเอาดาวกับสิเปลี่ยนเนี่ยเด้อจ้ะ เอาตัวแม่เด้อ หนูเขียนเอามาผสมกันกับ
ไม่ได้อีหลี แต่ว่าเดี๋ยวยาจิดา
ไม่เอาหรอก เดี๋ยวค่อยเอาตอนกลางๆ ปี
ตอนกลางๆ ปีวะ แต่ว่าถ้าเอาตัวที่อันใหญ่อันนี้เนี่ยเด้อ
มันมีแต่ใส่หน่อยมินิมันบ่ขาย
ทำไมหน้าเราใหญ่จังเลย
ไปเบิ่งก่อนปะ
อยู่ใส่ เออ ถ้าบ่ไกลก็ไปก็ได้ ถ้าบ่ไกลก็ไป วันนี้เราเดินทางมาตั้งแต่กี่โมงนะ ประมาณเที่ยง จนถึงตอนนี้ประมาณจะบ่าย 2 แล้วค่ะ ค่าแต่เลาะ
ไม่ได้
ค่า บ่แม่น ค่าแต่จอด
หาของกิน
ค่าแต่จอดหาของกิน เฮาก็เดินทางมาส่งพี่ลัคกี้นะคะ อยู่อุบลราชธานี พี่ลัคกี้ก็จะกลับไปทำงานแล้ว หางานเฮ็ดแถวบ้านนะคะ อยู่ระหว่างการเดินทาง พูดคุยกันค่ะ ใครก็นั่งเงียบ เดี๋ยวมันสิหลับก่อน พากันกินข้าวกินน้ำตั้งแต่แล้ว ข้าวอัน ข้าว KFC เนาะ วันนี้น้องเกดเพิ่นเห็นเฮากินยำไก่ ข้าวยำไก่แซ่บเนาะ เพิ่นเห็นมันเป็นตาแซ่บ เพิ่นอยากกินคือเฮา ไอ้ดาวไปสั่งให้หนูใหม่แนวซั่น ทาลิปกันเด้อ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินทาง ตอนนี้ก็ลงอยู่ระหว่างการเดินทางนะคะ ใน GPS ประมาณ 45 นาที 53 กิโลค่ะ ใกล้ฮอดแล้ว ก็บ่ไกลดอก ก็ประมาณเกือบชั่วโมงอยู่จ้า เมื่อวานน้องเคเพิ่นก็เดินทางเบิด มื้อเด้ เพิ่นไปส่งอันอ้ายตุ้ยว่าซั่น เพิ่นไปส่งอ้ายตุ้ยเดินทางเบิดมื้อ มื้อนี้ก็ชวนเพิ่น แม่ยายบอกว่านั่งรถมาเป็นหมู่เอื้อยดาวเนี่ย เพราะยามกลับเอื้อยขับรถมาผู้เดียว
บ่เป็นหยังดอก คันหนูบ่มา แม่ยายสิมา
เออ ก็บ่อยากให้ลาวอันนั่งรถไกล
แล้วมาเดี๋ยวสินอนไปเอาดอก ว่าซั่น
<laughs> อยากสินอนไปก่อน เออ ก็เลยมา บ่โดนดอก เฮาสิโดนยามเฮาเลาะนี่ล่ะ แวะหั้นแวะนี่นะ
เฮาแวะ เฮาไปเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ
แม่น
แม่นอยู่เด้ เออ เฮาจอดปั๊มมาหั่นน่ะ
ซื้อข้าวเนาะ
แค่แวะซื้อข้าว แวะซื้อ ปตท. อำนาจเมื่อกี้นี่ ไปซื้อข้าว ซื้ออันอเมซอน ซื้อขนม ซื้อน้ำ ก็เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
คนมันหลาย
คนมันหลายนำ ทาแป้งอยู่บ่นะ
บ่
ทาลิปเนี่ย บ่ ทาลิปอยู่บ่ มีอยู่ในหนูคิดนี่นะ อันนี้ซอกเอานี่นะ
บ่ มันแดงหมด
ถ้าทาหน่อย
มันใส่แม่มันก็บ่เห็น
เออ อีหลีนั่นแหละ บ่ เฮาออกกล้องไง
บ่เป็นหยัง กล้องเขาดีอยู่
โอ้ กล้องเขาดีอยู่ โอ้ย กล้องไหนเนี่ยมันเป็นกล้องตุ้ยนุ้ยเด้ กล้องตุ้ยนุ้ยนะ หน้าขาวจั๊วะเลย
เออ เป็นหยังได้แคปภาพ
แบบ
ตันดัง
ตันดัง เอา บ่แม่นแม่นแล้วบ่ บ่แม่นแม่นแล้วบ่น้องเขต อันนี้ของข้างหลังเนาะ แต่เอียง
เต็มมากกว่า
เต็มมากกว่ากันนะ
นี่การสอดมันข้างหลัง
เออ พับบ่ไปบ่หนึ่ง เพราะว่าของลัคกี้หลายแฮง เต็มหลังรถอยู่จ้าตอนนี้
เสื้อผ้าเยอะมาก
เสื้อผ้าเยอะมาก น้องเขตก็นั่งควบเบาะหลังไป ตอนกลับก็จะมานั่งข้างหน้านำกันเนาะ
บ่ค่ะแดด
โอ้ย มันบ่แดดแล้ว ตอนกลับมั้ง ต้องถามเบิ่ง
การนั่งข้างหน้าเป็นอีหยังที่บ่อยากนั่งเด้อ มันฮ้อนแดด
นี่เด่นว่าเย็นแดดไล่แล้วนี่นะ แดดไล่แล้ว แดดมาย่านผิวเสียหรือยังไง
มันเหลี่ยมตา
มันเหลี่ยมตา
นี่นะข้างหน้าแล้วแต่เป็นแง่งมากเหลี่ยมตา
เอาเทื่อย่ำกับเทื่อแดดมันมาส่อง
ถ้ากลับมันก็สีค่ำแล้วล่ะ
เออเนาะ ตอนนี้บ่าย 2 เฮาก็กว่าสิมาฮอดก็ประมาณจักโมงเหรอ
5 โมงแลง
5 โมง 6 โมงพุ้นล่ะ ตีไป เพราะว่ากว่าเฮาสิไปหาเลาะเนาะ
ไปสอบอีก
เออ ไปสอบบ่ เออ เฮาก็ไม่กลับค่ำเนาะ เสียงก็สิเปลี่ยนแหน่เด้อค่ะพี่น้อง พอดีเป็นหวัด เสียงออกดังมืบๆ เลย
โอ้ แถวนี้เขาเจ้าแบบว่าประหยัดงบแฮงเนาะ
ออกสื่อเด้อ
แต่บางทีล่ะนั่น
ถนนมันนั่นขรุขระ
ไม่มีลาดยาง มันมีแต่ขี้หินนี่
เออ ถนนมันขรุขระ
มันก็เป็นอะไร
เออ จักละ
ก็หมอเขากลับมาจากโรงพยาบาลมันดังค่ะ
นั่นแหละ ว่างั้นแหละ
ลาดยางน้อยนะ แบบหินหลาย
โอเค
ประหยัดงบจ้า
ประหยัดงบไปอีก
คือดาวว่าจะประหยัดมาเลย
ไปใส่อีก
ไปนั่งแพกินข้าวแหม วันเกิดหนูก็ได้
มื้อใด
เอามาที่ล่ะ อุบล มอ่ะ
วันที่ 23
พัทยาน้อย
พัทยาหน่อย
โอ้เขื่อนสิรินธรเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ
อุ้ยว้าว
หาดคู่เรือมาไปเด้อดังอยู่
เออหัด
หาดคูเดือไม่ไป
เอา <laughs> หาดคู่เดือเคยไปอยู่เทื่อหนึ่งบ่สู่พัทยาหน่อยเลยวะ
ต้องถามแม่เขาเด้อแม่เขาไปหลัว
ผู้ใดแม่อุนะบ่
แม่จันนี่
โอ้
ไปนั่นมาเสียปีนะมีแต่เอียงก่อนเขาต้นเอียงก่อนคือพักผ้าหรือไหม
อ๋อ
เขาพักตบซามา
ต้น ต้นจอกนะบ่หรือหยัง
มันแม่คือพักตบซามามันมาเรื่องพักเอียง
โอ้
แม่นผักตบชวา
นั่นแหละเต็มเลย ไปเรียนน้ำก็ไม่ได้เรียน
ว่ายน้ำได้บ่นี่เออเล่นน้ำบ่ได้
ย่านปิงเว้ยล่ะแบบนั้นนะถ้ามันมีพวกอันนี้
เออ
มันจะมีปิงเนี่ย
เฮ้ยไปพัทยาหน่อย
กลัว
ปิงมันก็จะดูดเลือดเรา มันก็จะเกาะเลือดเรา
เดี๋ยววันเกิดเราจะไปพัทยากันนะคะ
พัทยาน้อย
พัทยาพัทยาไหนคะพัทยาน้อย
พัทยาหน่อย
<laughs>
<laughs> พัทยาน้อยค่ะ
ไกลบ่ฮือจากยโสมาอันพัทยาหน่อยนี่
มันอยู่ไสเขื่อนสิรินธรบ่
ก็ไกลแล้ว แมนก็นี้ก็มาแล้วกันแล้วล่ะ
เออก็ วะมันไม่ไกลเกินเอื้อม ใช่แล้ว
เราอยู่อุบลลอย
ก็ไกลดอกตั้งไกลก็หันกลับไปมาแล้ว
ยังไม่เคยไปเลยเด้
แมน มันไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ
ถ้าต้องออกบ้านตอนดึกๆให้มันมาหอดยามมื้อเช้า
แมน
เออ
แมนต้องออกบ้านตั้งแต่มืดๆเราต้อง
แมน ตั้งแต่ตี 5 พู้นติ เดินทางตั้งแต่เช้ามืด
ใช้เวลาให้แบบว่าคุ้มค่า
แบบอยู่บนมือไปเลยนะบ่อย่าแบบว่ามายามมื้อเช้าฮอดเที่ยง
เออ ยามมื้อแลงเมื่อยแล้วบัดนี้ผู้ใดเป็นคนขับรถบัดนี้
แลงกลับ
พัทยาหน่อยเขามีที่ให้พักแล้วเด้
ที่รักคือไปดาว
เออ
ที่แบบว่ามีแบบทำเป็นโดมอะที่เขาเรียกอะไรเกาะซุ้มไม่ประมาณโดมแน่นอนที่แบบว่าเป็นเต็นท์ขาวๆอ่ะ
อืม บ่ได้ไปอัปเดตบ่ได้ไปเบิ่งเลย
จะไปอยู่
ต้องไปอัปเดตหาข้อมูล
เราไม่เคยไป
เดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ตอนพี่ลักกี้ฮอด
ขนาด ขนาดให้เปิดคลิปมาดิ
ขนาดไทยเปิดคลิปไว้นี่8 นาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตตอนรักพี่ลักกี้ถึงนะคะ ตอนนี้ถึงเซ็นทรัลอุบลแล้วค่ะ มาส่งลักกี้ฮอดนี่แล้วก็แม่เพิ่นก็จะมาฮับเพิ่นแม่พี่รักเพิ่นก็จะมาฮับอยู่นี่จ้ะเฮาก็สิไปย่าง เซ็นทรัลรอ
อย่าบอกว่า
ผู้ลางคน
วันนี้เราโดนรังแกนะคะเพราะว่า
ผู้ลางคนบ่ทาแป้งได้คุ้มเอาก็ยังว่า ได้คุ้มทาแป้งเอาอันหัววีแล้วบ่
นี่เร็วมาแล้ว ทำมาท่ามาได้ได้เดี๋ยวจะไปได้ของของน้องเพิ่น
ได้ เออ บ่ให้อันย่างบ่สิบ่เข้าอันสิบ่ทาแป้งว่าซั่นก็เลยว่าทากลุ่มทากลุ่มให้ทาว่า ลักกี้ ถึงแล้วค่ะเซ็นทรัลอุบลวันนี้
เส้นทางอุบล
จะไปแล้วจะไปทำงานแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคค่ะมื้อนี้ก็มาส่งพี่รักถึงแล้วเนาะถึงเซ็นทรัลอุบลแล้วก็เป็นจุดนัดพบเดี๋ยวแม่เพิ่นก็จะมารับเพิ่นอยู่นี่หนูกับหนูเคสก็สิไป อันซื้อของข้างในก่อนจ้าน้องก็สิไปซื้อของเข้าบ้าน ซื้อเสื้อผ้าอิหยังเพิ่นนี่แหละ จ้าเดี๋ยวจะได้ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณอันทุกการรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจน้องดาวนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องน้องดาวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ